อ้ายชัยเวงก็ขยันหาอยู่หากินขนาดหญิงเอ้ย ช่วงนี้นะคะ ไปตกปลาได้ปลานิลมาหลายหลายนะคะ ก็เลยสิมาเฮ็ดหมกนึ่งใส่สมุนไพรหลายๆ เนาะจ้า ก่อนอื่นก็ฝากเพจอ้ายชัยเวงกับเพจเฮาอีกเพจหนึ่งที่เปิดสำรองกันไว้แหน่เด้อจ้าพี่น้อง ฝากไปกดไลค์กดแชร์กดติดตามกันแหน่เด้อจ้า คั่วปลาหญิงเอ้ย 10-20 โต คั่วเป็นชั่วโมงก็บ่แล้วนะคะ อันนี้เฮาสิคั่วไว้นึ่งนำ แล้วก็สิคั่วไว้ถ้าเฮ็ดจิ้มจุ่มปลานำเนาะจ้า เคยเฮ็ดลงแล้วคลิปหนึ่ง แม่หญิงติดใจก็เลยสิเฮ็ดอีกเนาะค่ะพี่น้อง เดี๋ยวรอชมกันเด้อค่ะ สิพยายามตัดคลิปให้มันทันเวลาทันท่วงทีนะคะ ช่วงนี้คลิปดงคลิปดองก็หลายหลายหญิงเอ้ย ความจำโทรศัพท์ฉันก็สิเต็มแล้ว สมุนไพรที่เฮาสิใส่ในปลานึ่งของเฮามื้อนี้ก็สิมีข่า ตะไคร้ ใบมะกรูดนะคะ แล้วก็ต้นหอมผักชีเนาะจ้ะพี่น้องค่ะ นึ่งไว้แบบนี้ ซึ่งมันมีชั้นเดียวแม่หญิง ที่จริงถ้ามีสองชั้นก็สินึ่งผักไว้ทั้งชั้นทั้งเทิงอยู่เนาะจ้ะพี่น้องค่ะ เมนูนึ่งปลาแบบนี้ก็บ่ได้กินโดนเติบแล้วค่ะ แต่กี้กินจนหน้าสิเป็นปลาเนาะจ้ะ แต่คราวยังน้อยหญิง พ่อฉันไปหาปลาเก่งๆ นะคะ ฉันละเบื่อเบื่อหลาย คันว่ามื้อใดก็ได้ บ่นึ่งปลาอันหนึ่งก็นึ่งปลาอันหนึ่ง แม่ฉันนึ่งแต่ปลาตำแจ่ว บัดมาเฮ็ดงานกรุงเทพฯ นะคะ บ่ได้อยากได้กินแนวกินแบบเก่าๆ เดิมๆ ของเฮา คิดอยากเด้หญิง อันใดบ่เคยกินบ่เคยมักก็เป็นอันมักเนาะจ้ะ แต่ยังน้อยเคยเบื่อเคยบ่อยากหั้นนะ พอมาอยู่กรุงเทพฯ ก็อยากกลับไปกินแบบนั้น ไปใช้ชีวิตแบบนั้น มันช่างแตกต่างอีหลี มีอันหนึ่งอยากได้อันหนึ่ง อยู่แบบหนึ่งอยากได้อันสองจั่งซี้นะ ผักกะดงกะเดา ผักอีหยังที่บ่เคยกิน ฉันก็กิน หมากลิ้นมงลิ้นไม้ฉันก็อยาก เพราะว่ามาอยู่กรุงเทพฯ มันบ่ได้อยากได้กินแนวกินบ้านๆ แนวกินเก่าๆ ที่เฮาเคยกินเคยถืกปากหั้นนะ มาอยู่พี้ละกินเมิดซุสิ่งซุอย่าง ผักขมๆ ก็กินไปเมิดเด้บัดนี้หญิงเอ้ย ผักสะลงสะไล อ่อมกงอ่อมกบ แต่กี้ก็เบื่อเบื่อ เป็นกบเป็นปลานี่ฉันเบื่อหลาย มาอยู่กรุงเทพฯ นี่ตรงกันข้ามเลย มักมัก อยากกินแต่แนวอยากแนวกินบ้านเฮา ตำบักหุ่งนี่แฮ่งเต็กกินได้ซุมื้อจ้า บ่เว้าหลายยายห่าง โอ้ย ฝอยไปฝอยมา นึ่งปลาของเฮาก็สุกเรียบร้อยแล้วค่ะ มื้อนี้แฮกกี้ตำแจ่วซีฟู้ดจ้ะพี่น้อง บ่ได้พากันนึ่งข้าวเหนียวนะคะ ก็เลยสิหุงข้าวเนาะจ้ะพี่น้อง หุงข้าวกินกับนึ่งปลา กินกับลวกผัก หญิงเอ้ย มาเด้อ มากินแซ่บๆ นำกันจ้ะพี่น้องค่ะ กินจุ่มกินซุมคือเก่าจ้ะ มื้อนี้สามสี่ครอบครัวกินกันหกเจ็ดคนค่ะ แต่ละมื้อละเว็นเนาะค่ะ ถ้ามื้อใดได้ไปหาอยู่หากินนำกัน ก็มาเฮ็ดอยากเฮ็ดกินร่วมกันแบบนี้แหละค่ะพี่น้องค่ะ เลิกการเลิกงานมาเนาะจ้า วันหยุดก็ไปหาอยากหากินไปจั่งซั้นแหละ <laughs> อีกนิดนึงเด้อจ้ะทุกคน อย่าลืมเด้อ ฝากเพจอีกเพจหนึ่งของเฮาแหน่เด้อค่ะ เพจอ้ายชัยเหวงกับเพจเฟซบุ๊กส่วนตัวของเฮา เปิดสร้างรายได้ได้แล้วคือกันจ้ะหญิง ดีใจหลายหลายเนาะค่ะ ตัวใดพอเฮ็ดพอสร้างได้ เฮาก็เฮ็ด เฮาก็เปิดเอาเนาะค่ะพี่น้อง เงินมันลอยอยู่ในอากาศหญิง แต่มันก็ต้องใช้ความเพียรพยายามนะคะ เพื่อสิสร้างเพจ เพื่อสิเปิดการมองเห็นได้ เปิดสร้างรายได้ได้ ก็บ่แม่นว่าคลิปเฮาสิแมส คลิปเฮาสิปังโลดเนาะจ้ะ ต้องอดทนพยายามลงคลิปสม่ำเสมอ ถ่ายทำหานั่นหานี่มาลงให้พี่ให้น้องได้เบิ่ง จักมันสิถืกตากรรมการตอนใดเนาะจ้ะ หญิงก็สิอดทนเพียรพยายามต่อไป สิ่งที่ยากที่สุดกว่าการถ่ายทำคลิป กว่าการพากย์เสียง ก็คือการปั้นช่องให้ดังให้เติบโตนี่แหละค่ะพี่น้องค่ะ เป็นอีหยังที่ยากหลายหญิงเอ้ย เพื่อสิหาคนมาฮักมาแพง มาอยากเบิ่งคลิป มาอยากติดตามเฮาได้เนาะค่ะ บ่ได้แม่นเรื่องง่ายๆ แต่ก็สู้ทนต่อไปนี่แหละค่ะพี่น้อง เฮ็ดจั่งใดได้เดินทางสายนี้แล้ว แล้วอีกอย่างสิ่งที่เฮาเฮ็ดเฮาทำอยู่ซุมื้อซุเว็นนี่ มันก็เป็นสิ่งที่ใจเฮาฮักนำค่ะพี่น้องค่ะ มักเฮ็ด มักถ่ายทำคลิป มักถ่ายทอดเรื่องราว มักแชร์ประสบการณ์ต่างๆ ให้ทุกคนได้เบิ่งได้เห็นเนาะจ้ะพี่น้อง ความทรงจำการเดินทางของชีวิตเฮาก็อยู่ในคลิป อยู่ในเพจเพจนี้เนาะค่ะพี่น้อง ฝากทุกคนไว้แหน่เด้อค่ะ ฝากไปกดไลค์ กดแชร์ กดติดตามเพจให้แหน่ มื้อนี้ไปแล้ว ขอตัวลาไปก่อน ขอบคุณทุกๆคนหลายๆเด้อค่ะ ที่ซัพพอร์ตในหลายๆอย่างเลยหญิง ทั้งกดไลค์ กดแชร์ ทั้งอุดหนุนสินค้า ทั้งซื้อขนมจีน ซื้อหยังซอยเนาะค่ะ ขอบคุณทุกๆคนหลายๆจากใจจริง มื้อใดเฮาฮั่งเฮามี หรือเฮาพอลืมตาอ้าปากได้ ฉันคนหนึ่งนะคะ ที่จะไม่ลืมตอบแทนสังคมคืนเนาะค่ะพี่น้อง มื้อนี้ไปแล้ว ขอบคุณทุกคนหลายๆเด้อค่ะ ที่เบิ่งคลิปจนจบ ไปแล้วค่ะ สวัสดีเด้อจ้า